สวัสดีค่ะเด็กๆพบกันคลิปสุดท้ายของสัปดาห์นี้นะคะ เอาละค่ะวันนี้คุณครูจะพามาจับคู่ภาพดอกไม้กับเงาค่ะเด็กๆค่ะเราไปดูกันเลยค่ะว่าทำยังไง เอาละค่ะเด็กๆดูภาพก่อนนะคะภาพจริงเรามีรูปภาพดอกบัว ดอกชบา ดอกบัวแล้วก็ดอกกุหลาบค่ะฝั่งด้านนี้เป็นภาพของเงานะคะเรามาโยงเส้นจับคู่ไปพร้อมกันเลยค่ะเอาละค่ะภาพเงาของอันนี้อยู่ตรงนี้ค่ะ ภาพเงาของอันนี้อยู่ด้านล่างตรงนี้ค่ะภาพเงาของอันนี้อยู่บนนี้ค่ะภาพเงาของดอกนี้อยู่ตรงนี้ค่ะเอาละค่ะลากโยงเส้นง่ายๆเห็นไหมคะเอาละค่ะกิจกรรมถัดไปชุดพัฒนาอัจฉริยภาพ คิว เอส เตรียมหยิบสมุดขึ้นมาเลยนะคะ เอาละค่ะเด็กๆหยิบสมุดขึ้นมาแล้วเปิดหน้าที่ยี่สิบนะคะกิจกรรมนี้เกี่ยวข้องกับรูปทรงในมุมบล็อกค่ะให้เด็กๆสังเกตรูปภาพแรกให้ดีๆนะคะภาพถัดไปจะมีชิ้นส่วนที่หายไปค่ะแล้วให้เด็กๆวงกลมเลือกภาพที่หายไปในช่องนี้นะคะฉะนั้นมาสังเกตพร้อมๆคุณครูเลยค่ะ ภาพแรกนะคะเด็กๆดูเลยค่ะอ่ามีก้อนบล็อกไม้สีชมพูอยู่ข้างล่างแล้วก็มีก้อนบล็อกไม้สีเหลืองอยู่ด้านบนนะคะแต่รูปนี้มันหายไปค่ะเรามาเลือกช่องนี้นะคะภาพนี้หายใช่ไหมคะวงกลมเลือกได้เลยค่ะถัดมาอ่าบล็อกไม้สองบล็อกข้างล่างค่ะแล้วก็มีฐานอยู่ข้างบนทีนี้บล็อกไม้ตรงนี้หายไปค่ะเด็กๆเราก็มาเลือกตรงนี้นะคะวงกลมเลือกได้เลย อ่าส่วนภาพนี้ค่ะมีบล็อกไม้อยู่สามชิ้นชิ้นที่หนึ่ง สองและสามสังเกตไหมคะว่าชิ้นที่หนึ่งหายไปค่ะด้านล่างสุดเลยอ่าบล็อกไม้สีชมพูหายไปเจอแล้วค่ะวงกลมแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะกิจกรรมของคุณครูนี้ไม่ยากเลยค่ะเด็กๆเอาละค่ะอย่าลืมทำเสร็จแล้วส่งรูปให้ครูดูด้วยนะแล้วสัปดาห์นี้นะคะเนื่องจากจะเป็นวันเด็กค่ะเด็กๆสัปดาห์นี้วันเด็กตรงกับวันเสาร์ที่แปดมกราคมนะคะเด็กๆสามารถไปร่วมกิจกรรมในสถานที่ต่างๆที่เขาจัดไว้ได้แต่ต้องระมัดระวังตัวเองด้วยนะคะฝากไปด้วยค่ะเด็กๆเอาละค่ะเราเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ